โอเคค่ะ มาปัญหาที่ 3 กันแล้วนะคะ ปัญหาที่ 3 มีอยู่ว่า จงหาจำนวนจริง x ที่ทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต และมัธยฐานของข้อมูลเท่ากันนั่นเอง โอเค ข้อมูลเรามีอยู่ว่าก็คือมีกี่ตัวเอ่ย 4 6 8 17 x ดังนั้นข้อมูลเรามี 5 ตัวนะคะ โอเค จะเห็นได้ว่าข้อนี้มันเลขน้อย พอเลขน้อยปุ๊บเราสามารถสุ่มตัวเลขได้งั้นเราลองมาสุ่มสักตัวหนึ่งก่อนนะคะ มัธยฐาน เราให้สมมุติว่าเป็น 4 โอเค มัธยฐานเป็น 4 มัธยฐานเป็น 4 ได้ไหมถ้าเรียงงั้นเรามันอาจจะไม่ใช่ 4 เพราะว่ามัธยถ้า x กันน้อยกว่า 4 ดังนั้นมัธยฐานมันก็จะเป็น 6 ถ้า x มากกว่าเท่าไหร่เอ่ย มากกว่าถ้า x กันมากกว่า 7 มากกว่า 6 ดังนั้นมัธยฐานของเราก็จะเป็นค่า x ซึ่งเสียนไม่สามารถเป็นมัธยฐานได้แน่นอน เพราะว่ามัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนสีเลยเนาะให้เป็น6สัก6นึงดังนั้นค่าเฉลี่ยโจทย์บอกว่าอะไรเอ่ย ค่าเฉลี่ยต้องเท่ากันกับมัธยฐาน โอเค ค่าเฉลี่ยก็เท่ากับ6เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันนะคะ พิสูจน์ ค่าเฉลี่ยก็คือ x bar เท่ากับซิกมา xi ส่วนด้วย n x bar เราอะให้มันเท่ากับ 6 เพราะว่ามัธยฐานเราเป็น 6 โจทย์ต้องการว่ามัธยฐานกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราเอาสมาชิกทั้งหมดมาบวกกัน 4 บวก 6 บวก 8 บวก 17 บวก x ส่วนด้วย 5 โอเค ถ้าเราคูณไพ่เราจะได้เท่ากับ 30 เท่ากับ 35 บวก x โอเค x เราได้เท่าไหร่เอ่ย x เราได้เท่ากับลบ5นั่นเอง โอเค เมื่อ x เท่ากับลบ5เรานำ x ที่เท่ากับลบ5เนี้ย เท่ากับลบ5นี้ไปเรียงในข้อมูลที่เรามีทั้งหมด นั่นก็คือจะได้เท่ากับลบ5แล้วก็4 6 8 แล้วก็ 17 จะเห็นได้ว่ามัธยฐานเราเท่ากับ 6 และค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเราก็เท่ากับ 6 เช่นเดียวกัน ดังนั้นสรุปเลยนะคะ ค่า x ที่ทำให้ค่า x ที่ทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิต บวกกับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและ มัธยฐาน เท่ากัน คือ -5 นั่นเอง โอเค ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานเท่ากันคือ -5 นั่นเองค่า x ที่ทำให้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต และมัธยฐานมีค่าเท่ากันก็คือ ค่า x มีค่าเท่ากับ -5 โอเคค่ะ โอเค ดังนั้นขอสรุปอีกทีนะคะก็คือค่า x ที่ทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับมัธยฐานคือ -5 นั่นเองข้อนี้นะคะเลขมันน้อยด้วยแหละเราสามารถสุ่มมาสักตัวเลขแต่เราไม่ต้องสุ่มคือเลขอะไรเอ่ย ก็คือเลข4เพราะว่าเลข4อ่ะมันอยู่ริมสุดถ้า x น้อยกว่า4ซึ่ง4ไม่ใช่มัธยฐานแน่นอน ถ้า x มากกว่า4ก็อาจเป็นไปได้ที่ x นั้นจะเป็นมัธยฐานเราก็ เลยไม่ต้องไปสมมุติ4นะคะดังนั้นเราไปสมมุติ x มัธยฐานเท่ากับ6โจทย์ให้มัธยฐานเท่ากับ ค่าเฉลี่ยดังนั้น ก็มีค่าเท่ากับ6พิสูจน์นะคะก็คือ ซิกมา xi ส่วนด้วย n ก็เอามาบวกกันได้เท่ากับ x เท่ากับ -5 x -5 เมื่อ x เป็น -5 ค่าเฉลี่ยจะได้เท่ากับ6และมัธยฐานก็เท่ากับค่าเฉลี่ยนั่นเองดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานเท่ากัน คือ -5 นั่นเอง โอเคขอบคุณค่ะ